ที่เปิดหูเปิดตาให้ยายตึงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้า ชาวบ้าน เบิ่งเด้อจ้า ถ้าพ่อลาวก็สิมาหาใส่กะต่ำจ้ะ ใส่กะต่ำ เพิ่นก็ใส่กะต่ำปลาจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะ ยายตึงสิพาเบิ่งอันหนึ่งเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าจักสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องก็ได้ แห้งแล้วแล้ว เห็นพี่น้องก็ไปถัก ถักเฮ็ดทุกอย่างจ้า ถักตะกร้า ถักกระเป๋า มีทุกอย่างจ้ะพี่น้องจ้า อันมีประโยชน์ สวัสดีจ้าพี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน ยายตึงมาเห็นอันหนึ่ง คุณพ่อลาวใส่ด่างประจำจ้ะ ใส่ด่างนี่ก็คือ ยายตึงสิพาเบิ่งอันหนึ่งเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าจักสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องก็ได้ ไปขายให้ลูกให้เมียเพิ่นไปขายเนาะ นี่ล่ะจ้ะ คือวิถีชีวิตของบ้านๆเฮา นี่ล่ะจ้ะ ธรรมชาติสุดๆเด้อจ้ะพี่น้อง ให้ยายตึงเบิ่งก่อนดีๆก่อนจ้ะ ว่าสิเห็นบ่ นั่นล่ะจ้ะ เหลียวเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า เห็นนำยายตึงบ่จ้า เดี๋ยวยายตึงสิลองซูมเบิ่งว่าสิขึ้นมาแล้ว โอ้ ซูมบ่ได้ล่ะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า คือเห็นเขียวๆบ่จ้า เห็นเขียว ที่เปิดหูเปิดตาให้ยายตึงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้า ชาวบ้าน เบิ่งเด้อจ้า ถ้าพ่อลาวก็สิมาหาใส่กะต่ำจ้ะ ใส่กะต่ำ เพิ่นก็ใส่กะต่ำปลาจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะ อากาศกำลังสิเริ่มเย็นเนาะจ้ะเนาะ วิถีชีวิตของ โอ้ย เอนไหวไปตามสายลม เบิ่งดีดีเด้อพี่น้องจ้า ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามายายตึงก็มักมาเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ เวลาลมพัด พัดได้แล้ว โอ้ย เบิ่งเพิ่นเอนไปนำลมหั้นน่ะ เบิ่งดีเบิ่งงามคือหยังนี่จ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยายตึงรู้สึกว่าสิมือสั่นจั่งซั้นน่ะจ้ะ เป็นจั่งใดจ้า ถ้ายายตึงเอากล้องลงแหน่จักหน่อย ผัดเป็นออกมัวๆเนาะ มันก็ปกติของ ให้ยายตึงเบิ่งก่อนดีๆก่อนจ้ะ ว่าสิเห็นบ่ นั่นล่ะจ้ะ เหลียวเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเพิ่นก็กันเองกันหมดน่ะจ้ะ แถวนี้เพิ่นกันเองกันหมดจ้ะ หาปูหาปลา เวลาลมพัด พัดได้แล้ว โอ้ย เบิ่งเพิ่นเอนไปนำลมหั้นน่ะ เบิ่งดีเบิ่งงามคือหยังนี่จ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยายตึงรู้สึกว่าสิมือสั่นแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ้า นั่นล่ะ ขอบคุณมากมายเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณ AI ค่ะ ขอบคุณ AI ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ให้ยายตึงเบิ่งก่อนดีๆก่อนจ้ะ ว่าสิเห็นบ่ นั่นล่ะจ้ะ เหลียวเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า อากาศกำลังสิเริ่มเย็นเนาะจ้ะเนาะ วิถีชีวิตของจ้ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านเฮา เฮ็ดจั่งใดได้ มาเรื่อยๆ ยามมื้อแลงมาก็เห็นพี่จ้ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านเฮา เฮ็ดจั่งใดได้ มาเรื่อยๆ ยามมื้อแลงมาก็เห็นพี่ วิถีชีวิตของเพิ่นเนาะ วิถีชีวิตของเพิ่น เพิ่นก็ทำมาหากินคือกันจ้ะ ทำมาหากินเพิ่นก็หาของกันแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ้า นั่นล่ะ ขอบคุณมากมายเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณ AI ค่ะ ขอบคุณ AI ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เพิ่นก็หาใส่กะต่ำไว้ให้ลูกให้เมียเพิ่นขายเนาะ อันนี้ก็ถ้าเฮาบ่ดิ้นรนบ่หากิน เฮาก็บ่ได้กินหยังจักอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง คือวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะ วิถีชีวิตของเพิ่น เพิ่นก็ทำมาหากินคือกันจ้ะ ทำมาหากินเพิ่นก็หาของ เวลาลมพัด พัดได้แล้ว โอ้ย เบิ่งเพิ่นเอนไปนำลมหั้นน่ะ เบิ่งดีเบิ่งงามคือหยังนี่จ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยายตึงรู้สึกว่าสิมือ ที่เปิดหูเปิดตาให้ยายตึงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้า จ้ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านเฮา เฮ็ดจั่งใดได้ มาเรื่อยๆ ยามมื้อแลงมาก็เห็นพี่เขียวนั่นก็คือผักตบชวาจ้ะ ไอ้ก้านเพิ่นนี่ก็มีประโยชน์เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตากแห้ง ให้ยายตึงเบิ่งก่อนดีๆ ก่อนจ้ะ ว่าสิเห็นบ่ นั่นล่ะจ้ะ เหลียวเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้า เห็นน้องเฮามาหาใส่ปูใส่ปลาจ้ะ แต่ละบางท่านบางบ้านนี่เพิ่นก็ได้อันนี้เด้อจ้ะ ได้กุ้งไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ เป็นจั่งใดจ้า ถ้ายายตึงเอากล้องลงแหน่จักหน่อย ผัดเป็นออกมัวๆ เนาะ มันก็ปกติของชาวบ้าน เบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าพ่อลาวก็สิมาหาใส่กะต่ำจ้ะ ใส่กะต่ำ เพิ่นก็ใส่กะต่ำปลาจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะ เขียวนั่นก็คือผักตบชวาจ้ะ ไอ้ก้านเพิ่นนี่ก็มีประโยชน์เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตากแห้ง ที่เปิดหูเปิดตาให้ยายตึงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้า อากาศกำลังสิเริ่มเย็นเนาะจ้ะเนาะ วิถีชีวิตของยายตึงสิพาเบิ่งอันหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าจักสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องก็ได้ ไปขายให้ลูกให้เมียเพิ่นไปขายเนาะ นี่ล่ะจ้ะ คือวิถีชีวิตของบ้านๆ เฮา นี่ล่ะจ้ะ ธรรมชาติสุดๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านเฮา เฮ็ดจั่งใดได้ มาเรื่อยๆ ยามมื้อแลงมาก็เห็นพี่น้องจ้า อันนี้คือน้ำอิง น้ำอิงบ้านยายตึงจ้ะ น้ำอิง เพิ่นก็มาหาปลาจ้ะ หาปลา อันนี้เห็นนำยายตึงบ่จ้ะ เดี๋ยวยายตึงสิลองซูมเบิ่งว่าสิขึ้นมาแล้ว โอ้ ซูมบ่ได้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คือเห็นเขียวๆ บ่จ้ะ เห็นเขียว นี่ล่ะจ้ะ ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเพิ่นก็กันเองกันหมดล่ะจ้ะ แถวนี้เพิ่นกันเองกันหมดจ้ะ หาปูหาปลา เห็นน้องเฮามาหาใส่ปูใส่ปลาจ้ะ แต่ละบางท่านบางบ้านนี่เพิ่นก็ได้อันนี้เด้จ้ะ ได้กุ้งปั่นแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ นั่นล่ะ ขอบคุณมากมายเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณ AI ค่ะ ขอบคุณ AI ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เห็นน้องเฮามาหาใส่ปูใส่ปลาจ้ะ แต่ละบางท่านบางบ้านนี่เพิ่นก็ได้อันนี้เด้จ้ะ ได้กุ้ง หากินกันง่ายๆ จ้ะ หากินแบบง่ายๆ เบิ่งดอกลำอ้อปลิว ยายตึงสิพาเบิ่งอันหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าจักสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องก็ได้ เขียวนั่นก็คือผักตบชวาจ้ะ ไอ้ก้านเพิ่นนี่ก็มีประโยชน์เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตากแค่ปลาใส่หยังกินเนาะ อยู่ประมาณนั้นแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าดอกเพิ่นก็สีออกม่วงๆ น้อยๆ เด้อจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ให้ยายตึงเบิ่งก่อนดีๆ ก่อนจ้ะ ว่าสิเห็นบ่ นั่นล่ะจ้ะ เหลียวเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า ยายตึงสิพาเบิ่งอันหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าจักสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องก็ได้ สวัสดีจ้าพี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน ยายตึงมาเห็นอันหนึ่ง คุณพ่อลาวใส่ด่างประจำจ้ะ ใส่ด่างนี่ก็คือที่เปิดหูเปิดตาให้ยายตึงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้า เขียวนั่นก็คือผักตบชวาจ้ะ ไอ้ก้านเพิ่นนี่ก็มีประโยชน์เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตากแค่วิถีชีวิตของเพิ่นเนาะ วิถีชีวิตของเพิ่น เพิ่นก็ทำมาหากินคือกันจ้ะ ทำมาหากินเพิ่นก็หาของที่เปิดหูเปิดตาให้ยายตึงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้า เห็นนำยายตึงบ่จ้ะ เดี๋ยวยายตึงสิลองซูมเบิ่งว่าสิขึ้นมาแล้ว โอ้ ซูมบ่ได้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คือเห็นเขียวๆ บ่จ้ะ เห็นเขียว นี่ล่ะจ้ะ ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเพิ่นก็กันเองกันหมดล่ะจ้ะ แถวนี้เพิ่นกันเองกันหมดจ้ะ หาปูหาปลา อากาศกำลังสิเริ่มเย็นเนาะจ้ะเนาะ วิถีชีวิตของยายตึงสิพาเบิ่งอันหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าจักสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องก็ได้ อากาศกำลังสิเริ่มเย็นเนาะจ้ะเนาะ วิถีชีวิตของเพิ่นก็หาใส่กะต่ำไว้ให้ลูกให้เมียเพิ่นขายเนาะ อันนี้ก็ถ้าเฮาบ่ดิ้นรนบ่หากิน เฮาก็บ่ได้กินหยังจักอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย เอนไหวไปตามสายลม เบิ่งดีดีเด้อพี่น้องจ้า ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามายายตึงก็มักมาเบิ่งนี่ล่ะจ้า สั่นแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ้า นั่นล่ะ ขอบคุณมากมายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณ AI ค่ะ ขอบคุณ AI ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน ยายตึงมาเห็นอันหนึ่ง คุณพ่อลาวใส่ด่างประจำจ้ะ ใส่ด่างนี่ก็คือ โอ้ย เอนไหวไปตามสายลม เบิ่งดีดีเด้อพี่น้องจ้า ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามายายตึงก็มักมาเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ ให้ยายตึงเบิ่งก่อนดีๆ ก่อนจ้ะ ว่าสิเห็นบ่ นั่นล่ะจ้ะ เหลียวเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเพิ่นก็กันเองกันหมดน่ะจ้ะ แถวนี้เพิ่นกันเองกันหมดจ้ะ หาปูหาปลา ชาวบ้าน เบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าพ่อลาวก็สิมาหาใส่กะต่ำจ้ะ ใส่กะต่ำ เพิ่นก็ใส่กะต่ำปลาจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านเฮา เฮ็ดจั่งใดได้ มาเรื่อยๆ ยามมื้อแลงมาก็เห็นพี่